Audio Jungle.
สวัสดีครับ สวัสดี FC ของเบนซ์นาทีบาปทุกท่านนะครับ บอกได้เลยว่าเบนซ์นาทีบาปกลับมาแล้วครับผม หลังจากที่ห่างหายไปหลายวันนะครับผม กลับมาพร้อมโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับ นัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันนี้ ระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับผม ส่วนพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหากลุ่มฟุตบอลดีๆ และใหญ่ที่สุดในประเทศไทย การันตีความปลอดภัย 100%สำหรับเรื่องสถาบันการเงิน ไม่ต้องไปที่ไหนไกลนะครับผม ทางเข้าหน้าช่อง TikTok นะครับผมใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าอยู่ ส่วนเพจเบนซ์นาทีบาปช่อง YouTube เบนซ์นาทีบาปเบนซ์นาทีบาปปักหมุดทางเข้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่สนใจอยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเบนซ์นาทีบาปนะครับผมทั้ง 3 ช่องทางสามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเบนซ์นาทีบาปได้แบบฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยครับ หนึ่งคู่ที่เบนซ์นาทีบาปจะหยิบยกมาพรีวิวก่อนเกมวันนี้ คงหนีไม่พ้นคู่บิ๊กแมตช์ในค่ำคืนนี้ คู่ชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับงูใหญ่อินเตอร์มิลาน เกมนี้นะบอกได้เลยว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันเท่าไหร่นัก เพราะเป็นเกมนัดชิงชนะเลิศ และเล่นที่สนามกลางนะผมประเทศตุรกี ทางด้านเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการที่จะได้แชมป์รายการนี้เอามากๆ เพราะ พวกเขาจะสร้างประวัติศาสตร์ให้กับสโมสร เพราะพวกเขาได้แชมป์รายการต่างๆ มาเยอะมากมาย เหลือแค่ถ้วยเดียวคือถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พวกเขายังไม่เคยได้ บอกได้เลยว่าเกมนี้ลูกทีมของเป๊ปใส่เกินร้อยอย่างแน่นอน ส่วนทางฝั่งงูใหญ่อินเตอร์มิลานภายใต้การทำทีมของซิโมเน่อินซากิมาด้วยสภาพความพร้อมที่เต็มร้อยอย่างเช่นเดียวกัน ผลงานในรายการนี้ทำผลงานได้ดีเข้าตาจนมาถึงนัดชิงชนะเลิศ ถ้าเทียบดูจากศักยภาพทีมตอนนี้ คงต้องบอกได้เลยว่าเรือใบสีฟ้านั้นดูแกร่งแบบสุดๆไปเลย กับเรทกำแพงที่เปิดมาให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ บังคับยิง 2 เมล็ดถึงจะได้กินเต็มภายใน 90 นาที เกมนี้เบนซ์นาทีบาปให้เลือกเชียร์ไปที่เรือใบสีฟ้าแบบแกร่งสุดๆเลย ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Audio Jungle.